คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการแสดงสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และคำหยาบคายมากมาย ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปจำ เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่สติดี ขอบคุณครับ
โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับราชาโจรสลัดโกดี roger กันอีกเช่นเคยนะฮะผมต้องบอกเลยว่า roger กินกับอะไรก็อร่อยนะฮะเฮ้ยในวันนี้เราจะพาราชาโจรสลัดของเรานะครับไปลง C3 หรือ challenge 3 หรือ orb อิจิโกะนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวที่ผมจะใช้นั้นก็จะมีแค่ roger นะครับผมราชาโจรสลัดของเรานะฮะแล้วก็หน่วยการคลังของโจรสลัดนะฮะนั่นก็คือสปีดวัสกอนนะฮะเป็นโจรสลัดก็ต้องมีเงินมีทองใช่ไหมครับผมต้องรวย จากนั้นนะครับสิ่งที่โจรสลัดขาดไม่ได้ครับนั่นก็คือผู้หญิงฮะผมก็เลยใส่บูมาลงมาด้วยนั่นเองนะฮะ เอ๊ะหรือเราจะบูมากับเซเบอร์ไปดีวะ เอานี่แหละ ขี้เกียจไปวางหลายตัว อ่ะผมก็จะใช้เท่านี้แหละพอละด้วยความที่มันเป็นราชาโจรสลัดเนี่ยมันไม่ต้องการให้คนอื่นช่วยเว้ย แต่ผมก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยฮะอ๋อแป๊บนึงขอเปลี่ยนเป็น orb ระยะแล้วกันขอใส่ orb ระยะให้เจ้า roger แล้วกันนะ โอเคไปครับผม มาเมื่อเราเข้ามาถึงแล้วในครั้งนี้เราจะเล่นไม่เหมือนครั้งอื่นๆนะครับเพราะว่าเรามากับราชาโจรสลัด และเมื่อเรามาลงถิ่นเขาเนี่ยแปลว่าเราจะมาบุกเขาเพราะฉะนั้นฮะ ราชานำทัพไปเลยครับผมไป นำทัพบุกเลยฮะเดี๋ยวผมตั้งไว้สักแถวๆนี้ละกัน นำทัพบุกแม่งเลยเราบุกก่อนเปิดก่อนได้เปรียบฮะ เป็นราชามันต้องแบบว่านะห้าวหาญหน่อยเราจะมาแบบกิ๊กก๊อกฟาร์มตังก่อนมันไม่ใช่มันไม่สมเกียรติราชาฮะ รีบวาง Speed Wagon โอ้เรียบร้อยวางทันว่ะ wave แรกผ่านไป wave 2 wave 3ค่อยๆผ่านไปเดี๋ยวผมกดเร่ง speed เลยละกันลง C3 แบบเร่ง speed ฟาร์มตังยาวๆผมก็ไม่ได้ลง C3 มาค่อนข้างจะนานแล้วนะ อาจจะมีผิดพลาดอะไรบ้างก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับไม่ได้ลงมานานมากๆมากแบบมากจริงๆก็อาจจะแบบไกลๆหน่อยนะซึ่งกูยังไม่มั่นใจตัวเองเลยว่ากูจะผ่านหรือเปล่าเนี่ยนะเซตเทียเนี่ย <laughs> ก็ถ้าไม่ผ่านก็อย่าโกรธพี่กันนะครับทุกคนแต่ผมมั่นใจในพลังของราชาโจรสลัดเว้ย เฮ้ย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 โอ้วิ่งจูดเลยโอ้ยยังผ่านอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เฮ้ย wave นี้เราต้องอัพตัวนี้เพื่อตีตัวทรงพลังปั๊บโอเค เอ้ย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  ลุ้นเยี่ยวเหนียวฮะ แล้วด้วยความที่มันเป็นแบบคูณ2คูณ3คูณ2โอเคเดี๋ยวผมปิดเร่ง speed ก่อน เพราะว่ามันออกมาไวไปแล้วผมอัพไม่ทันนะใน wave นี้เดี๋ยวผมอัพเป็นขั้น นี่ขั้นนี้ไว้ จะได้แบบทรงพลัง มาแล้วก็ค่อยมาฟาร์มต่อ ยังชิว wave 8ไหวชิว บอกแล้วราชามันตึง เอ้าโอ้โหเล่นตั้งนานต้องเปิดเอฟเฟกต์ด้วยสิ wave 9แล้ว ฟาร์มไปยาวๆเลย อู้ แค่ได้เห็นท่าโจมตีของ roger เราก็รู้สึกมีพลังขึ้นมาแล้วอ่ะ ไปเร่ง speed เลย ผ่านมาถึง wave 10ก็ยังไม่มีอะไรนะคือแบบยังชิลอยู่เลยนะดูดิ สมแล้วที่เป็นราชาโจรสลัด แต่เดี๋ยวปัญหามันจะอยู่ wave 16เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่า ไอ อัพอีกขั้นหนึ่งแล้วกันเจฟอัพไว้ขั้น16พอละต่อไปอัพจากบูมาแล้วเดี๋ยวเราอัพถึง wave 13แล้วก็พอเลย คือในด่านนี้เนี่ยเราสามารถฟาร์มตังจนถึงสัก wave 13ได้เลยนะครับหรือจะ wave 12ก็ได้ก็แล้วแต่เราอ่ะถ้าเราคำนวณมาแล้วว่ามันแบบโอเคพอคุ้มอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ฮะ แต่ผมจะฟาร์มถึง wave 13โอเคตอนนี้ผมฟาร์มเสร็จแล้วผมไม่ฟาร์มต่อแล้วนะครับผมเราก็จะมารอ wave 16กันนะฮะคือผมต้องตั้ง roger ตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้ คือ roger อันนี้ระยะ111นี้ได้ป่ะวะตั้งได้แหละ เฮ้ยได้ไหวชิวสบาย เฮ้ยสบายสบายอัพไปเลยครับ ผมจะอัพถึงขั้นแสนเลยเว้ย แล้วผมจะขาย roger ตัวนี้เลย ไม่ขายดีกว่าเอาโอ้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 ยแหลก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  โอ้โห แหลกเลยขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์นะทุกคนนะคือ เดี๋ยวเล่นไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยวก็ปรับความเร็วเป็นคูณ1ด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มัน wave มันไกลละ wave มัน wave 16แล้วอ่ะ แล้วก็ขายตัวนี้ไปโอเคเดี๋ยวเรารอบอสออก แล้วก็วาง roger เพิ่มไหวชิว โอเคบอสออกมาแล้วบอสออกมาแล้ว บอสตันปุ๊บเราวางปั๊บบอสตันปั๊บเราวางปุ๊บ บอสตันปุ๊บปุ๊บวางปั๊บปั๊บอัพเลยครับอัพขั้น100,000ปั๊บโอ้ คอตังมาบอสยังไง ตันปุ๊บวางปั๊บนะ ตันปุ๊บวางปั๊บ โอเค roger ตรงกลางเราเซตเสร็จแล้วทีนี้ก็เหลือแบบ ไล่วาง roger ให้มันตอดเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เช่นตัวเนี้ย เช่นตัวเนี้ย ให้มันตีบอสหน่อย นี่ก็ตีไปก่อน เลือด12 ล้าน ไม่ขนามือพี่ล็อกไหวชิวโอ้ตันแล้วแล้วก็เดี๋ยวตัวแรกพอมันตันรอบที่3ตัวแรกมันก็จะตื่นเว้ย ตื่นช้าอยู่เหมือนกันเนี่ยโอเคตื่นแล้ว roger กูตื่นแล้วจากที่นะเหนื่อยจากการไปอาบอบนวดมาเพลียจัดก็เลยหลับไปโอ้ ไหวชิวโอ้โห ดูที่ damage roger เท่าไหร่อู้300,000 roger damage 300,000ติดเลือดไหลก็313 326 339 342ติดเลือดไหล1,200,000อะครับทุกคน โอ้สบายเนี่ยติดเลือดไหล ติดเลือดไหลเท่าไหร่ ติดเลือดไหล10 ทีก็ตายแล้วบอสอะโคตรกระจอก ตัวพวกนี้เราก็ขายไปได้เลยไม่ได้ใช้ละ โอ้ตังเหลือ 80,000 ว่ะไปทำอะไรดีวะ ขาย roger แล้ววางใหม่ดีวะ โอ้ ง่ายเกินว่ะเดี๋ยว เราถลุงตังเล่นดีกว่า อ่ะขายอะโอ้ยังเหลือ 40,000 อ่ะ เอาใหม่ ขายไป เหลือ 20,000 เอาอีกรอบ ขายไปโอเคเหลือ 15,000 โอ้ 15,000 ก็ยังเยอะไปอ่ะยังเหลือเยอะเกินไปอยู่ดีว่ะ ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย ดูดิชนะแล้วอ่ะโอ้ easy เกินว่ะ โอ้ ดูดิ easy เกินว่ะ โอ้โห สมแล้วที่เป็นราชาโจรสลัดจบแล้วอ่ะ โอ้ อะไรกันนะครับ ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ง่ายเกินสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วจบไวมากด้วยจบโคตรไว ด้วยความที่มันมีระบบคูณ2มานะคลิปก็ไวขึ้นเยอะโอ้สบายดีจัด ไม่รู้ตัดมาแล้วคลิปนี้จะถึง10 นาทีหรือเปล่านะก็ขอให้ถึงแล้วกันนะ <laughs> คือแม่งไวเชี่ยเลยแบบแล้วไม่มีอะไรให้แบบมันไม่มีตัวลงตัวหลุดไม่มีเชี่ยเลยอ่ะคือแบบ easy จัดๆอะครับทุกคุณผู้ชมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเราจะไปล้าน sub กัน โอเคถ้าหากใครสงสัยอะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์กันมานะครับผมสำหรับ roger กินกับอะไรก็อร่อยใน EP ต่อไปเราจะเอาไปลงอะไรนั้นก็ติดตามกันไว้นะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ก็ที่วางแผนไว้ก็อาจจะมีแบบเอาไปลง C1 หรือเอาไปลง story อะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย